ว้าว คลิปนี้ปาพี่น้องมาดูฮีโน่สิงห์ไฮเทค ว้าว นี่มันฮีโน่สิงห์ไฮเทคในตำนานนี่ FL3H 195 แรงม้า เครื่อง HO จะดีนะครับเนาะ ว้าว ตักโดยโกเปโก้ SK 200 รุ่น 8 ซุปเปอร์ ว้าว จดเที่ยวอีกแล้ว มื้อนี้ได้จักเที่ยวแล้ว ว้าว ตักขึ้นมาคำใหญ่ๆ นี่ จัดให้ จัดหนักจัดเต็ม ตักคำใหญ่ งานก็แล้วเร็ว วันต่อไป ว้าว ว้าว อยากหัวเจ้าของอีหลี บ่อยากสิพากย์เลย ว้าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ใบมะกรูด หัวสิงไคไว้ใส่ต้มไก่นำเด้อ ว้าว ตักคำใหญ่ๆ บ่ถึงนาทีเต็มเลย ว้าว มันสุดยอดอีหลี เอา อีกจักตักหนึ่งก็สิเต็มแล้วพี่น้อง ว้าว SK 200 ทีมงานชิษณุพงษ์ การโยธา ว้าว ออกตัวมาแล้ว 195 ว้าว จะธรรมดาที่ไหน ว้าว กับทางเนินๆ ขึ้นบ่อ 30 องศา ว้าว ว้าว อาจสิมืดแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันค่ำ มันถ่ายย้อนแสงเนาะ ว้าว เขาก็ขึ้นไปแบบบ่มีปัญหาเนาะ เอ้า มาเบิ่ง 220 คลิปต่อไป